Ja, det er en cykel.
วันนี้สามีมีเซอร์ไพรส์จ้า นางกลับบ้านมาพร้อมของขวัญ นางบอกนางซื้อรถเปิดประทุนให้เมียกับลูก ดูดิโอ้ยภาพข้างหลังอาจจะรกหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นเสื้อผ้าของลูกที่แอนยังไม่ได้พับเลย ยังไม่ได้ซื้อกุญแจล็อกนางก็เลยบอกว่ากลัวที่จะจอดไว้ด้านล่าง นางเอาขึ้นมาบนอพาร์ตเมนต์ด้วย บอกเธอจะได้กลับไปทำงานอย่างสบายใจจะได้ปั่นจักรยานไปส่งลูกแล้วก็ปั่นกลับมาขึ้นรถไฟไปให้ทันทำงานแกว่าอย่างนี้ โอ้ยรถเปิดประทุน ฝนตกก็เปียกนะคะ โอ้ดูท่าไอ้เจ้าตัวเล็กเจ้าช้างจะมีความสุขนะเนี่ย ดีใจ แกบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี้ยแกจะใส่ที่นั่งของช้างให้ รถเปิดประทุน ไอเราก็ว่าอะไรวะ โทรมาหาเราตอนกลางวัน